ตามอันมานี่ครับอันพามาดูรถเข้าใหม่คันแรกของร้านเลยนะฮะตัวไฮบริดนะครับโอ้โหช่วงนี้เนี่ยกระแสรถ อี วี มาแรงมาก นะครับแต่ว่าเป็นรถไฮบริดของรุ่นอะไรอ่าหลายท่านเนี่ยถ้าเกิดยังเคยเห็นแบบนี้มาอยู่แล้วก็น่าจะตอบได้ทันทีแต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านไม่ทราบไม่เป็นไรครับมาดูอัปเดตไปพร้อมๆกันได้เลยตัวนี้เนี่ยจะเป็น C-HR นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปสุดนะฮะเป็นตัวไฮบริดนะครับคือมันเข้าใจทำนะทำเป็นโลโก้แก้วแล้วก็ทำให้สีเนี่ยคือมันเป็นในสัญลักษณ์สีที่บ่งบอกว่าเป็นตัวแบบไฟฟ้าอะไรอย่างแบบนี้นะครับตัวรถรุ่นนี้เนี่ย เรา เราค่อนข้างที่จะมีเข้ามาเยอะ นะครับเพราะว่ามันจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเต็ม เต็มเอียดเลยนะครับถ้าเกิดยังถามว่าทรงแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นรถอะไรก็คือ เอส ยู วี นะฮะสำหรับอันเรียกอันจะเรียกว่าเป็น เอส ยู วี นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวห้าที่นั่งไฟหน้าเนี่ยโอ้โหสวยมากครับดูไฟมันนะไฟมันยาวนะไฟมันยาวมากนะแล้วก็ daylight projector นะครับส่วนถ้าเกิดอย่างตัดหมอกเนี่ยอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับคราวนี้ดูเครื่องกันนิดนึงนะฮะเครื่องพันแปดนะครับถ้าเกิดอย่างบางท่านเนี่ยเคยเห็นอยู่ตามท้องถนนอยู่แล้วแหละแต่เราอาจจะไม่ได้มาดูรายละเอียดโดยแบบเชิงลึกอะไรอย่างแบบนี้เยอะ ดูเครื่องนะฝาเครื่องทำดีนะสวยไหมสวยมากนะ ถ้าเกิดอย่างพวกแบบอย่างแบตแบตนะฮะมันก็จะเหมือนกับแคมรี่แหละอันว่า เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันชัดเจนเลยนั่นคือการรับประกันตัวแบตเตอรี่ของมันเนี่ยจะมีการรับประกันเนี่ยประมาณสิบปี อ่านะอันนี้เป็นข้อมูลที่เราสามารถ search หาได้ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับแต่ว่าสวยไหมโอ้โหสวยมากนะดูมันจัดวางจัดเรียงนะครับหัวฉีดสูบอะไรอย่างพวกนี้ เอ บี เอส เนี่ยมันจะย้ายไปอยู่ด้านหลังนะฮะก็คือในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตัวระบบไฟฟ้าเนี่ย อันนี้อันถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้ความประหยัดนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ยุคปัจจุบันต้องยอมรับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าพวกรถ อี วี เนี่ยมาแรงนะมาแรงค่อนข้างที่จะโดดกับพวกแบบอย่างรถสันดาปที่เราเคยได้รับชมไปก่อนหน้านี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะนั้นตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะ แต่พอไม่ได้มีการขับขี่เนี่ยจออยู่นิ่งๆแบบนี้คือมันจะตัดเลยแล้วมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับไฮบริดนะตัวนี้ คือถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะบอกว่าอยากได้เป็นแบบประวัติศูนย์เลยอ่ะอยากได้ประวัติศูนย์เหมือนเดิมอ่ะอันทำไม่ได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากขอให้บอกก็แล้วกัน เขาเนี่ยตัวรถเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแดงสดเลยนะฮะอันนี้แดงเลือดหมูไหมอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดถามว่าสดไหมสีแดงเนี่ยสดมากนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็น two-tone หน้าดิสหลังดิสอ้าวตรงนี้โอเค ถ้าเกิดอย่างรถในราคาที่เป็นตัวไฮบริด นะฮะแบบนี้แต่ได้มาเป็นแบบหน้าดิสหลังดัมมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่สมเหตุสมผลกันสักเท่าไหร่ถูกต้องใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ดูตัวด้านในนิดนึง บี เอส เอ็ม มีนะฮะตัว Bi Sport นะครับเดี๋ยวจะไปอยู่ฝั่งนู้น เพราะว่ามันมี option มาให้เราเล่นเนี่ยนิดนึง แต่ถือว่าไม่ได้แบบโอ้หวือหวาอะไรมาก คือการออกแบบมันสวยครับอันนี้เราต้องยอมรับเลยเรือนมงเรือนไม้นะฮะทุกอย่างคือสวยหมด จอเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะ ของตัว C-HR ก็คือจะเป็นแบบนี้ เหมือนกับ Innova ไหมอ่านว่าเหมือนนะ เหมือนกับตัวจอ Innova เลย ซึ่งถ้าเกิดเราเข้ามาแบบนี้มันก็จะมีตัวแอปเมนูให้เล่น อันนี้คือจะเป็นตัวท็อปเพราะว่ามี navi นะครับ ถ้าเกิดลองท็อปเนี่ยคือมันจะไม่มีเป็นตัว navi นะครับ อันนี้สามารถที่จะสังเกตจากแบบนี้นะ แล้วก็ช่องซีดงซีดีเปิดใส่ได้ ดูตัวระบบปรับอากาศดิฮะ ช่ององช่องแอร์ต่างๆ คอนโซลนะครับ มันมีการปรับเปลี่ยนออกแบบใหม่ให้มันทันสมัยแล้วก็เหมาะสำหรับคนในยุคปัจจุบันตอนนี้ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะพอสมควรเลย อันนี้คือเครื่องแม่งเงียบกริบเลย เครื่องเงียบกริบเลย เพราะว่าเราไม่ได้ขยับตัวรถ แต่ถ้าเกิดอย่างนั้นเหยียบคันเร่ง มันก็จะกลับมาติดเหมือนเดิม แค่นี้ครับง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดอันไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย มันก็จะกลับไปเปลี่ยนเป็นตัวระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมอู้ข้างบนนี่สวยมากเลยนะฮะ อ๋อ แต่มันเป็นไฟธรรมดาเว้ย อันนี้ว่าเป็น แอล อี ดี นะ นึกว่าเป็นหลอด แอล อี ดี แต่ว่าไม่ใช่ นะฮะเพดานด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นตัวลายเหมือนกับแบบอ่าข้าวหลามตัดอะนะฮะ อยู่ด้านบนตรงนี้สวยมาก ข้างบนก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็เบาะเนี่ยของอันนี้นั่งสบายนะ ตำแหน่งตรงนี้ถือว่านั่งสบายมากเลยนะครับ cruise control มีมาให้ แล้วก็ตัวพวงมาลัย multi นะครับแอร์แบ็กเนี่ยน่าจะมีทั้งหมดเนี่ยเจ็ดใบนะ เพราะว่า SUV ตัวรถแบบนี้ก็คือ มันสามารถที่จะเป็นรถคันแรกของหลาย ๆ ครอบครัวได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า ไอตัวนี้โฮ traction control แล้วก็โหมด อี วี อันนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้นะฮะจากตัวปุ่มตรงนี้นะครับ คราวนี้อาจจะให้ดูตัวกล้องมองหลัง มันก็จะเหมือนกับรถของ Toyota ทั่วไปนะจำกันได้ไหม เหมือนกับรถของ Toyota ทั่วไปนั่นแหละ ก็คือเหมือนกับตัวจอ Innova ตัวที่เป็นเครื่องดีเซลอ่ะเป็นจอแบบนี้เลย คือส่วนใหญ่เนี่ยอันจะจำลักษณะของจอแบบนี้แล้วก็เอาไปเรียกกับรถรุ่นอื่นเนี่ยบ่อย เพราะว่าอะไรฮะ อันดูจากโลโก้โตโยต้าด้านใต้แบบนี้ ดูนาฬิกาดิฮะ คือมันจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวอ่าที่มันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ที่มันเป็นนูนขึ้นมาแบบนี้โหสวยมาก เซ็นเซอร์กะระยะใช่ไหม แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ เรือนไมล์นี่สวยเลยเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ Engine Start ก็จะเป็นตัวสีฟ้าเหมือนกัน ส่วนถ้าเกิดอย่างอีกหนึ่งระบบที่สำคัญเนี่ยก็คือจะเป็นตัวกันรถออกนอกเลนนะครับสำหรับเจ้า โตโยต้ารุ่นนี้ก็มีการใส่มาให้ นี่นี่ไอ้ตรงนี้แหละฮะ ดูมือเปิดเลยครับ มันมันพยายามที่จะทำหลาย ๆ อย่างให้รถเนี่ยมันมีความทันสมัยมากสุดตรงนี้อย่างเข้าใจ มือเปิดเนี่ยมันเลยเปลี่ยนในเรื่องของตัวมุมมองในการที่เราเห็น แล้วก็มุมมองในการใช้งานของเราก็คือย้ายมาอยู่ในตำแหน่งด้านบนแบบนี้ ถามว่าลำบากไหม ถ้าเกิดยังเป็นแบบใหม่ ๆ เนี่ยอันว่าอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งและ ถ้าเกิดยังเป็นอันนะอันจะเดินมาขึ้นในตำแหน่งตอนหลังนะ อันก็ อยากจะดึงแบบนี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าเราเดินอ้อมมาจากตัวฝาท้ายอย่างเงี้ยเราก็ดึงแบบนี้ก็ได้อ่านี่แบบนี้ก็ได้ก็ถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรมาก คือความทันสมัยครับ ตรงนี้เราต้องยอมรับว่ามันจะเน้นในเรื่องตัวความทันสมัยเนี่ยเยอะ คันนี้ปี ยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นตัวปี ยี่สิบ ไฮบริดเนี่ยสำหรับ C-HR เนี่ยมันจะมีแบ่งออกมา สอง รุ่นย่อย นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อป แต่ของอันที่ได้มาเนี่ยตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปโหโลโก้สวยนะ โลโก้สวยเลยอะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายจะมีทั้งหมด สี่ จุด ถ้าเกิดมันใส่กล้องมองรอบคันมาให้เนี่ยโหเฟี้ยวเลย แต่สำหรับหลักๆ แล้วระบบ safety ความปลอดภัยถือว่าโอเค แล้วก็จะมีเป็นสปอยเลอร์เสาอากาศเป็นสีดำเป็น no black อันเปิดฝาท้ายดูนิดนึงได้ไหม อ๋อ อ๋อ เป็นแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีอ่ะ พวกแบบอย่างคาร์ที่มันเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ น่ะ ที่มันจะอยู่ในทรง SUV ใหม่ๆนะ ตอนนี้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าหมดแล้ว เห็นใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีแผ่นกันขโมยนะครับ ยางอะไหล่สำรองไม่มีแล้ว มีเป็นที่ปะยางฉุกเฉินมาให้แบบนี้ ยางอะไหล่สำรองไม่มีแล้ว นะครับ ที่ปะยางฉุกเฉินนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวอาจจะทำเป็นคลิปสอนสอนวิธีการใช้ให้นะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนก็ใช้งานไม่เป็นอยู่เหมือนกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าอย่างถ้าเกิดเป็นพี่ๆผู้หญิงขับเนี่ย อันนี้มันก็ต้องทำเองได้ด้วยนะครับ มันอาจจะไปเหนื่อยนิดนึงก็ตอนขึ้นแม่ลงแม่แรงถอดล้ออะไรอย่างพวกนั้นน่ะ แค่นั้นแหละ แล้วก็ตัวยางที่มันรัดมาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นยางติดรถมานะครับ เป็น Bridgestone นะฮะ ไทแลนซ่านะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็คือจะเป็นตัวรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่ง C-HR อันว่ามันเป็นตัวรถที่สวยนะ พอดูไปดูมาเนี่ยสวยน่าใช้มีเสน่ห์นะครับ ตัวตนของโตโยต้าเนี่ยคือมันแน่นอนอยู่แล้วแหละ ว่ามันได้รับความนิยมเป็นรถที่ครองใจคนไทยหลายคน อันนี้คือมันได้รับความนิยมอยู่แล้วแหละ เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธตัวข้อนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคนที่กำลังอยากจะได้แบบตามกระแสมาแรงตอนนี้คือจะเป็นพวกแบบรถ อี วี ตัวนี้เลยฮะ น้ำมันก็ได้ไฮบริดก็ดีนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยสำหรับตัวรถที่มีเทคโนโลยีเยอะแบบนี้ หลายคนอาจจะกลัวว่ามันจุกจิก มันซับซ้อน มันใช้ยาก มันใช้ลำบาก ไม่ลำบากเลยครับสำหรับคนที่ออกรถคันแรกเนี่ย โอ้โห อันนี้คือง่ายเลย ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากกับตัว C-HR คันที่อ่านเอามารีวิวในครั้งนี้ รับประกันแล้วก็ confirm ครับ เป็นตัวรถที่น่าใช้ คราวนี้เนี่ยบอกราคาก่อนป้ายแดงเป็นล้านอยู่แล้วนะครับไฮบริดแบบนี้ยังไงก็ต้องเป็นล้านอยู่แล้วไม่มีทางที่ต่ำกว่าล้านแน่นอนตัวนี้อันตั้งราคาขายไว้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะฮะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ C-HR ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจองกับอันเนี่ยร้อยเดียวอัน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้น้ำมันเต็มถังส่งฟรีทั่วประเทศส่วนในเรื่องของตัวแบตของตัวไฮบริดเนี่ยหลายคนอาจจะต้องการความชัวร์หรือว่าชัดเจนมากกว่านี้เดี๋ยวมีการตรวจสอบทุกอย่างให้หมดนะครับไม่มีการชำระเงินไม่มีการเสียเงินเพิ่มอันอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจสอบไม่ได้ครบหรือว่าดีมากที่สุดแต่ก็มีร้านที่อันสามารถไว้วางใจและก็เอาไปเช็คนะฮะแบบนั้นได้แต่เราแต่เขาไม่ได้ทำให้เราฟรีนะครับมันเสียตังค์อยู่แล้วแต่อันไม่ได้มาเรียกเก็บกับคุณลูกค้าแม้แต่บาทเดียวแน่นอนอันยินดีที่ทำให้นะครับสนใจ C-HR สีแดงคันนี้โอ้โห อันยกนิ้วให้เลยนะฮะแบบนี้เลยคันแรกก็ขนาดนี้แล้วถ้าเกิดมีอีกเนี่ยรับประกันเลยฮะว่าสะเทือนหลายที่แน่นอนเพราะนั้นโทรมานะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ และเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเร็วๆนี้อันจะทำเป็นตัวคลิป test drive ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันอีกทีหนึ่งและเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ